สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับวันนี้ 3 กันยายน 2016 นะครับอยู่กับอาชวีทาง ArseNaL ดิคับก็มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของสโมสรอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเชื่อว่าแฟนบอลหลายท่านเนี่ยก็ว้าวุ่นนะครับมีบางคนคอมเมนต์เข้ามาว่าหมั่นไส้ที่ผมขึ้นรายการเมื่อวานเนี่ยนะครับต้นคลิปผมไปล้อเลียนไม่เชิงล้อเลียนเรียกว่าเลียนแบบได้ไหมล้อเลียนมันให้ความหมายในเชิงที่ negative นิดนึงแต่ว่าไปเลียนแบบเขานิดหน่อยนะครับต้นคลิปมันตลกดีก็เลยเอามาลองเล่นดูนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพรีเมียร์ลีกมีการแข่งขันหลายคู่เหมือนกันนะครับทีมใหญ่ๆก็ลงสนามกันหลายทีมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปว่าด้วยเรื่องราวข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่อาร์เซนอลจะพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งคู่หัวค่ำนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านทำได้ดีทีเดียวนะครับเกือบจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับเสมอกันไป2-2 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกับบอร์นมัธ2-2 เหมือนกันนะครับเบอร์ลี่ทำได้ไม่ดีพอนะครับแพ้ให้กับท็อตแนมสเปอร์ไป2-5 นะครับเชลซีพลาดท่าแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป0-1 ถึงแม้ว่าทางด้านผู้จัดการทีมอย่างโปเชติโน่เนี่ยจะบอกว่าเชลซีไม่ได้เล่นแย่นะครับในเกมนี้แต่ว่าประตูเนี่ยก็เป็นตัวที่ตัดสินผลงานนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะได้มีรอยยิ้มมุมปากเล็กน้อยนะครับหลังจากที่น่าจะผิดหวังกับผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งมากๆนะครับอย่างฟูแล่มที่บุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มมายับเยิน5-1 นะครับส่วนคู่ดึกนะครับเป็นไบรตันที่โชว์ฟอร์มดุนะครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้3-1 นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยทางเดซาบี้เนี่ยก็ชื่นชมทัศนคติของลูกทีมนะครับในขณะที่เอ็ดดี้ฮาวก็ให้กำลังใจลูกทีมนะครับว่าถึงแม้ว่าจะแพ้มา3นัดติดต่อกันนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยเสียขวัญไปแพ้ลิเวอร์พูล10คนนะครับโดยนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสเล่น11คนอยู่ร่วมๆชั่วโมงนะครับแต่ก็แพ้หงแดงลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นนะครับก็ทำให้นัดนี้เนี่ยอาจจะยังเสียขวัญอยู่นะครับมาเยือนเอเม็กซ์สเตเดียมของไบรตันซึ่งจริงๆไบรตันก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วถึงนัดที่แล้วจะแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปแต่ว่าด้วยรูปเกมด้วยวิธีการเล่นเนี่ยก็น่าดูชมมากนะครับนัดนี้นิวคาสเซิลก็สู้ไม่ได้นะครับทางด้านเอ็ดดี้ฮาวก็มองว่าที่นิวคาสเซิลแพ้3นัดติดต่อกันมันเป็นเพราะช่วงนี้เนี่ยเจอเกมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งก็จริงนะครับเจอมาทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็นี่ก็มาเจอไบรตันซึ่งก็ถือว่าเป็น3ทีมที่เล่นได้ดีมากๆนะครับแต่อีกนัยหนึ่งมันก็บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยยัง ไม่พร้อมที่จะขึ้นมาลุ้นแชมป์หรือเปล่านะครับสำหรับฤดูกาลนี้จากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ตารางคะแนนเนี่ยจะออกมาประมาณนี้นะครับก่อนที่ทีมอย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเล่นกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไป4นัดมี12แต้มเต็มนะครับเป็นจ่าฝูงส่วนอันดับที่2เป็นท็อตแนมสเปอร์นะครับแข่งไป4นัดมี10แต้มเช่นเดียวกันกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แข่งไป4นัดมี10แต้มนะครับไบรตันแข่งไป4นัดมี9แต้มนะครับอยู่อันดับที่4อันดับที่5เป็นลิเวอร์พูลนะครับแข่งไป3นัดมี7แต้มอาร์เซนอลอยู่อันดับที่6นะครับแข่งไป3นัดมี7แต้มนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเจอกับอาร์เซนอลในวันนี้เนี่ยนะครับแข่งไป3นัดมี6แต้มนะครับอยู่ในอันดับที่10โซนท้ายตารางเนี่ยก็จับจองไปด้วยเบอร์นลีย์ในอันดับที่20นะครับยังไม่มีแต้มเลยลูตันทาวน์ด้วยนะครับอยู่อันดับที่19แข่งไป3นัดไม่มีแต้มเลยนะครับเอเวอร์ตันแข่งไป4นัดแล้วนะครับมี1แต้มอยู่อันดับที่18เช่นเดียวกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็บอร์นมัธนะครับแข่งไปทีมละ4นัดนะครับแต่ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยมี1แต้มบอร์นมัธมี2แต้มนะครับอยู่ในอันดับที่17และก็16ตามลำดับนะครับเอาละเรามาดูข่าวสารความเคลื่อนไหวในส่วนของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับเมื่อวานปิดตลาดไปก็ได้มีการสรุปในส่วนของตลาดซื้อขายไปนะครับถึงวันนี้เนี่ยนักเตะขาเข้าของอาร์เซนอลก็จะประกอบไปด้วยนักเตะ4รายนะครับซึ่งพวกเราน่าจะจำได้จนขึ้นใจแล้วแหละตั้งแต่คายฮาวเวตนะครับเข้ามาเป็นคนแรกตามมาด้วยยูเรนทิมเบอร์ดีแคนไรส์แล้วก็ดาวิดรายาค่าตัวของ3คนนี้รวมกันเนี่ยก็สรุปมาเป็น 207.3 ล้านปอนด์นะครับในขณะที่นักเตะที่ย้ายออกเนี่ยก็มีเยอะมากนะครับแต่ว่าหลักๆที่มันมีนัยสำคัญเป็นตัวหลักๆเนี่ยก็พวกฟอเรนบาโลกุลนะครับ 34.3 ล้านปอนด์ไปโมนาโกนะครับแล้วก็มีส่วนแบ่งเวลาที่โมนาโกขายต่อเนี่ยเราจะได้อีก 17.5% นะของราคาที่ขายไปกันชาก้าไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ 21.5 ล้านปอนด์พาโบมารีไปมอนซ่า 6 ล้านปอนด์จะขอพูดถึงเฉพาะนักเตะที่มีค่าตัวแล้วกันนะครับในรอบนี้พอเราจะสรุปค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็มีร็อบโฮลดิ้งนะครับไปคริสตัลพาเลซ1ล้านปอนด์มี add-on อีก 2.5 ล้านปอนด์นะครับออสตันทรัสตี้ไปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ5ล้านปอนด์แบทเทอร์เนอร์ได้มา10ล้านปอนด์นะครับจากการที่เขาย้ายไปนอตแฮมฟอเรสต์นูโน่ ตอเรสเนี่ยก็ไปนอตแฮมฟอเรสต์นะครับเมื่อคืนก็ได้ลงสนามด้วยนะครับโดนใบเหลืองไปแต่ว่าก็ยังน่าจะวัดอะไรไม่ได้นะครับลงเป็นตัวสำรองในช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับนูโน่ ตอเรสเนี่ยก็ไปเล่นให้กับนอตแฮมฟอเรสต์แบบยืมตัวนะครับแต่ว่าก็ได้ค่ายืมตัวมา1ล้านปอนด์นะครับมีออปชั่นในการซื้อขายขาดกันที่12ล้านปอนด์นะมี add-on อีก3ล้านปอนด์นะครับเคนเทนี่ย้ายไป เรอัลโซเซดัดแบบยืมตัวนะครับอาร์เซนอลได้ค่ายืมตัวมา 1 ล้านปอนด์นะครับในส่วนของอัลเบิร์ตแซมบี้โลฮองกาเนี่ยไปเล่นแบบยืมตัว 1 ฤดูกาลนะครับกับทางด้านลูตันทาวน์อาร์เซนอลได้มา 500,000 ปอนด์นะครับส่วนอีก 300,000 ปอนด์ได้มาจากค่ายืมตัวนะที่ทางน้องเนี่ยจ่ายให้กับอาร์เซนอลเป็นค่าใช้บริการของมาควินยอสนะครับรวมๆแล้วก็ 83 ล้านปอนด์นะครับสรุปแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารกันไปเนี่ยอาร์เซนอลก็มีรายจ่ายเน็ตๆอยู่ที่ 127 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับทางเดียแลนติกนะได้วิเคราะห์ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วนะครับเมื่อพวกเขาจะไม่มีโยเรนทิมเบอร์ที่ต้องพักยาวไปถึงเดือนมีนาคมปีหน้านะครับแล้วก็ทิมเบอร์เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับด้วยมีความสารพัดประโยชน์มากแล้วอาร์เซนอลก็ปล่อยเคียนเชนี่ไปเล่นกับเรอัลโซเซดัดนะครับทำให้ตัวเลือกในแนวรับเนี่ยมันก็เหลือน้อยลงแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับในแนวรับเรามีผู้เล่นหลายคนที่ทดแทนกันได้ตำแหน่งตัวจริงเรามีซินเชนโก้ยืนแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยโทมิยาสึก็เล่นได้นะครับคิวอก็เล่นได้แต่ไม่น่าจะทำให้แย่กว่าเคียนเชนี่มากมายนักนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกาเบรียลมาโกเยสก็ยังอยู่นะครับแต่ก็ต้องลุ้นว่าจะไปซาอุหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ทีมซาอุเนี่ยยังซื้อขายได้นะครับในช่วงนี้ตลาดเขายังไม่ปิดในส่วนของตัวอื่นๆนะครับวิลเลียมซาลิบาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เบนจามินไวท์เนี่ยก็ช่วยกันเล่นได้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถึงแม้ว่าเราจะเสียร็อบโฮลดิ้งไปอีกรายนะครับส่วนแบ็กขวาเนี่ยโทมิยาสึก็เล่นได้นะครับเบนไวท์ก็เล่นได้โทมัสปาเตก็เล่นได้แต่ไม่มีใครอยากให้เอาโทมัสปาเตมาเล่นนะครับจริงๆไม่อยากเห็นอาร์เตต้าเอาปาเตมาเล่นแบ็กขวาอีกแล้วนะเพราะว่าคือจริงๆมันไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะผมว่าเขาก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรก็พึ่งพาได้ไว้ใจได้ระดับหนึ่งแต่ปัญหามันก็คือทำให้แผงมิดฟิลด์เนี่ยขาดนักเตะที่มีประสบการณ์แล้วก็ไว้ใจได้ในการที่จะประคับประคองแผงหลังนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนเกมรุกการเอาดีแคนไรส์ลงมายืนเนี่ยโอเคมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากก็ถือว่าทดแทนกันได้แต่มันก็ไปกระทบในตำแหน่ง เบอร์ 8 ที่กรานิตชาก้าทิ้งเอาไว้นะครับการเอาไคฮาแวตลงมาเล่นเนี่ยก็อย่างที่พวกเราเห็นแต่ว่าพูดถึงเรื่องนี้นะครับมิเกลเรต้าเนี่ยก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นของไคฮาแวตแล้วก็ความคิดเห็นของมิเกลเรต้าเกี่ยวกับไคฮาแวตนะครับโดยอาร์เตต้าเนี่ยก็ได้สื่อสารไปยังแฟนบอลแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับว่าให้มอบความรักให้กับไคฮาแวตนะครับแล้วเขาก็จะงัดเอาฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาออกมาตอบแทนแฟนบอลได้แน่นอนนะครับอาร์เตต้าเนี่ยชื่นชมไคฮาแวตมากนะครับถึงกับบอกว่ารักเลยทีเดียวมันมีเพียงอย่างเดียวที่อาร์เตต้ายังคาดหวังจากไคฮาแวตก็คือเรื่องของการทำประตูนะครับอย่างอื่นที่เหลือเนี่ยเขาทำดีที่สุดแล้วนะไม่รู้จะไป ขออะไรได้มากกว่านี้แล้วนะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ทดสอบกันว่าที่มีอยู่หลังจากตลาดปิดไปเนี่ยเราไหวไหมนะครับโดยเกมนี้เนี่ยก็จะแข่งกันค่ำคืนนี้นะครับวันอาทิตย์ที่3กันยายนเวลา 22:30 น.นะครับ โดยความพร้อมของอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็จะได้ทาเคโรโทมิยาสึกลับมาจากการติดโทษแบนนะครับจากการเจอใบเหลืองแดงในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ทำให้ถูกแบนไป1นัดอีกข่าวดีก็คือจะได้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกลับมาฟิตพร้อมออกสตาร์ทตัวจริงในนัดนี้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับส่วนตำแหน่งหน้าเป้าเอเดนเคเทียที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทแล้วก็มีกาเบรียลเชซุสรอโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรองนะครับทั้งฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็มีปัญหาในเกมรับนะครับเมื่อไม่มีทั้งราฟาเอลวาราน ลุคชอ2กองหลังคนสำคัญนะครับแต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไปยืมเอาเรกิลอนมาจากเรอัลมาดริดนะครับก็ต้องดูว่าจะสามารถมีชื่อลงเล่นเกมนี้หรือเปล่านะครับเชื่อว่าน่าจะพร้อมลงสนามนะครับส่วนแนวรุกนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้รัชมอสฮอยลุนกองหน้าตัวใหม่นะครับได้ลงสนามสักทีนะครับหายเจ็บซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว โดยอาจจะถือว่าเป็นโชคร้ายของอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังมีปัญหาในเกมรุกนะครับเกมที่แล้วเนี่ยสถิติการทำประตูเนี่ยก็ไม่ได้มาจากนักเตะกองหน้าตัวเป้าอย่างอองโทนี่มาร์เชลเลยนะครับก็เป็นบรูโน่เป็นมาคัสแรดฟอร์ดอะไรเงี้ยนะครับ สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับตลอด 5 ฤดูกาลหลังสุดอาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านทุบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้4เกมแล้วก็เสมออีก1เกมนะครับซึ่ง2ปีหลังอาร์เซนอลเอาชนะได้หมดเลยนะครับในเอมิเรตส์สเตเดียมคนสุดท้ายที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านได้3ปีติดต่อกันเนี่ยก็เกิดขึ้นระหว่างปี 1988 ถึง 1991 นะครับปีนี้ถ้าอาร์เซนอลทำได้อีกก็ถือว่าเป็นการทำสถิติเทียบเท่าสถิติสูงสุดเดิมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ 5 จาก 9 เกมหลังสุดที่บุกมาเยือนอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะ 2 เสมอ 2 นอกจากนี้เนี่ยทีมเจ้าบ้านยังยิงประตูได้ 3 ประตูจาก 4 เกมลีกที่ทั้ง 2 ทีมพบกันนะครับโดยคริสตันนะครับกูรูของ BBC ได้ฟันธงว่าอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ยนะครับจะเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับโดยมองว่าในแง่ของผลงานเขาคิดว่าทั้งสองสโมสรยังทำได้ไม่ดีนักแม้ว่าอาร์เซนอลจะเก็บ 7 แต้มจาก 9 นัดส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 6 คะแนนก็ตามโดยเขาคิดว่ามันยังมีเครื่องหมายคำถามสำหรับมิเกล อาร์เตต้านะครับว่าคิดมากเกินไป หรือเปล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวางแท็กติกส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เล่นได้ไม่ดีนะครับแม้ว่าจะเอาชนะฟอเรสต์ในบ้านได้แบบบุดหวิด3-2 จากจุดโทษที่ก็ถูกตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่ามันควรจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยคริสตันมองว่าในการเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่แท้จริงของอาร์เซนอลนะครับเขาคิดว่าอาร์เซนอลจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้2-1 เหมือนเช่นที่ผ่านมานะครับโดยในส่วนของ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ The Guardian สื่อชื่อดังนะครับได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะครับโดยแอรอน แรมเซลเป็นผู้รักษาประตูนะครับแผงหลังมีแบ็กซ้ายเป็นซินเชนโกเซนเตอร์แบ็กเนี่ยวันนี้จะใช้กาเบรียล มากัลเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับโดยใช้เบนไวท์เป็น แบ็กขวานะครับโทมัสปาเตจะได้กลับไปยืนในแผงมิดฟิลด์นะครับร่วมกับดีแคนไรส์แล้วก็มาตินโนเดกาดโดยมีมาติเนลลี่บูโยซาก้าขนาบริมเส้นนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เนี่ยจะใช้โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็มีแบ็กซ้ายเป็นเรกิลอนคู่เซนเตอร์ฮาฟเป็นลินเดเลิฟกับมาติเนสนะครับส่วนแบ็กขวาเป็นวันบิซาก้ามิดฟิลด์ประกอบไปด้วยแอนโทนีนะครับคาเซมิโร่บรูโน่เฟอร์นันส์เมสันเมาท์แล้วก็มีกานาโชยืนทางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับโดยใช้มาคัสแรดฟอร์ดเป็นหน้าเป้าแต่ว่ายังไงก็ตามรัชมัตฮอยลุนก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกนะครับในตำแหน่งหน้าเป้าเอาล่ะคืนนี้ก็จะได้วัดกันไปนะครับก่อนที่จะเบรกทีมชาติทีมไหนสามารถเก็บ3แต้มได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับในการที่จะจับจองพื้นที่ท็อปโฟร์ในฤดูกาลหน้าก็หวังว่าอาร์เซนอลเราคงจะไม่พลาดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็หวังถึงแชมป์เลยทีเดียวแต่จริงๆทั้ง2ทีมแหละผมก็ว่าจะมีเป้าหมายอยู่ที่ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้ก็ทั้ง2ทีมก็มีพลาดไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับไม่ได้12แต้มตามเป้าวันนี้ก็เป็นเกมสำคัญนะครับที่ทั้ง2ทีมเนี่ยจะต้องมาห้ำหั่นกันนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีนึงหลังเกมนะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหวังว่าคืนนี้เราคงจะไม่ว้าวุ่นนะครับก็เดี๋ยวถ้าแพ้มาเนี่ยก็ลำบากเลยนะครับ